ตื่นดีกว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ แล้วเพื่อนตอนนี้ตื่นหรือยังต้องปลุกแล้ว เวลา7 โมง ตื่นสายแล้วนะ
ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้ว
นี่ธิดาตื่น ตื่น ตื่น ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วธิดา ธิดานะธิดา ไปดีกว่า ใครเรียกอ่ะ เมื่อคืนนอนตั้งแต่ตี 4นอนไม่หลับ แล้วมาเรียกอะไรเนี่ย โอ้โห เช้าชะมัดเลย นี่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอเรียกฉันไม่ใช่หรอ เธออยู่ไหนนะ อย่าหลบนะ เฮ้ย นางมองไม่เห็นเราได้ไงเนี่ย ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้วเรา เกือบแล้วเรา นี่ไงฉันอยู่นี่
สวัสดีจ้า
จ้า นี่ธิดาเธอตื่นแล้วเหรอ ก็ฉันนอนตั้งแต่ตี 4อะเธอให้ปลุกอะไรฉันเช้าขนาดเนี้ยงั้นกลับไปนอนไปดีกว่า ใช่กลับไปนอนดีกว่า เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
นอนดีกว่าค่ะขอนอนหน่อยนะคะคุณแม่
ผ้าห่มฉันล่ะ นี่ไง ทรึบ สบาย จัดที่นอนดีกว่ารกเกินไปแล้ว ผ้าห่มก็จึงต้องอยู่ในส่วนของผ้าห่ม หมอนก็ต้องอยู่ในส่วนของหมอน และผีก็ต้องอยู่ในส่วนของผีด้วย <laughs>
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
อุ๊ย โอ้โห ทำไมห้องน้ำหายเนี่ย ว้าย ไม่นะ นี่ไง นี่ไง 20 นาทีผ่านไป โอ้ยไม่ไหวแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อ่ะมาไว้ตรงนี้แหละ โอเค
ขอนอนต่ออีก5 นาทีละกันแม่ไม่ดึก
เฮ้บ ลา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 
ให้เล่นกันตรงไหนก็ได้
ลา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  ไปดีกว่า ห้องแต่งตัว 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 นี่ไง เจอแล้ว ไหนดูซิเอาอะไรให้ใส่บ้าง อ๋อนี่ไง นี่มันรองเท้านี่นา ทำไมวันนี้ไม่ใช่รองเท้านะ เอ๊บ ตึ๊บ เสร็จแล้วก็อีกคู่หนึ่ง ตึ๊บ ปิดตู้ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทานอาหาร วันนี้สบายมาก เดี๋ยวนะ นึงนะตู้เย็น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 นี่ไงตู้เย็น
เตียงหนูไม่สบายเลยใช่ไหม
สีตู้เย็น อะไร
เตียงหนู
นี่เจอแล้ว แอปเปิ้ลยำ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  อร่อยอ่ะ ต้องกิน ขนมอีกนิดนึงยำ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 หมดพอดีเลย ตอนนี้ก็ปิดตู้เย็นได้แล้วจึ๊บ โอเค ธิดาตื่นได้แล้ว เธอนอนมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ตื่นก็ตื่น โอ๊ยอะไรเนี่ย ต้องฟาดด้วยรองเท้า เฮ้ยทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า
คุณแม่กินแอปเปิ้ล นี่มันก็1 ชั่วโมงใกล้1 ชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยปลุกแล้วกัน ถ้างั้นให้5 นาทีเดี๋ยวค่อยปลุกฉันขี้เกียจ ยำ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 อร่อยจัง สวัสดีจ้าหลานสาวทั้งหลาย
สวัสดีค่ะหนูขออาบน้ำก่อนมาเลยตอนนี้เนี่ย
กลับบ้านกัน
เฮ้ย ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้างเนี่ย นี่ไงเจอแล้วรองเท้าตึ๊บ ฮึบแล้วก็อีกข้างหนึ่ง ตึ๊บฮึบโอเคฮึบ <laughs> โอเคจากนั้นก็ ปิดโอเค ปิดก่อน ฮ่าสบายใจ หาอะไรกินหน่อยดีกว่า นี่ไงตู้เย็น มีอะไรกินบ้างเนี่ย โอ้โหน่ากินมากๆเลยทั้งขนมแล้วก็เป๊ปซี่ ฉันขออนุญาตกินเป๊ปซี่นะ เป๊ปซี่จ๋า ฉันมาแล้วเป๊ปซี่โอ้โหขวดเบ้อเร่อเลย กินหน่อยดีกว่า ฮ่าอร่อยเก็บไว้กินที่หลังดีกว่า ถ้ามันกล้าเข้ามาในตู้เย็นนะฉันไม่เคยเข้ามาหรอก <laughs> จบ